การแก้ไขปัญหายาเสพติดของรัฐบาลปัจจุบันไม่ใช่เพียงแค่การปราบปราม แต่ยังบูรณาการทุกภาคส่วนในสังคม ลุกขึ้นมาต่อสู้กับปัญหายาเสพติด ด้วยการให้อภัยให้โอกาส คืนคนดีสู่สังคม ส่งผลให้อดีตผู้ที่เคยหลงผิดใช้ยาเสพติด จนกลายเป็นผู้ป่วย ปัจจุบันสมัครใจเข้าบำบัดรักษา และหันมาฝึกอาชีพตามโปรแกรม Drip Model อีกไม่กี่วันเธอและเขาจะก้าวออกจากค่ายบำบัด พร้อมกับทักษะอาชีพที่ได้ติดตัวกลับไปด้วย ก็คือความสำเร็จของศูนย์พัฒนาพฤตินิสัยลาดหลุมแก้ว ที่ณวันนี้ได้คืนคนดีสู่สังคมแล้วนับร้อยคน หลังเปิดค่ายบำบัดได้เพียง2รุ่น ติดตามในสารคดีชุด ยึดหยุดยา วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 5 บำบัดบ่มเพาะส่งต่ออาชีพ
จัดการกับผู้ค้ายาอย่างเด็ดขาดโดยต้องระบุและกำหนดกรอบระยะเวลาที่จะปราบปรามต้องไม่เกิน 90 วัน
ท่าทางคล่องแคล่วดูแล้วเหมือนแม่ครัวร้านอาหาร คือผลสำเร็จของการเพิ่มสมรรถภาพให้กับผู้ป่วยยาเสพติดรุ่นที่ 2 ที่เข้ามาบำบัดรักษาและฟื้นฟูภายในศูนย์พัฒนาพฤตินิสัยลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี โปรแกรมการแก้ไขฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติดในรูปแบบของค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ด้วยการนำผู้ที่ก้าวพลาดเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทั้งซื้อและขายให้เปลี่ยนเป็นคนที่มีคุณภาพได้ในระยะเวลา 60 วัน
แล้วหนูเป็นคนแบบเป็นลูกสาวคนเดียว พ่อแม่เนี่ยเราจะติดยายังไงก็ไม่เคยด่าไม่เคยว่า เราเอาอย่างเดียวแล้วเราก็เลี้ยงเราแบบไม่ให้ต้องทำอะไรอ่ะ พ่อแม่ทำให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง มาอยู่ที่นี่แบบโห พิเศษที่สุดสำหรับหนู ต้องซักผ้าเอง ต้องตักข้าวกินเอง ทำทุกอย่างเอง
พลอยเป็นหนึ่งในผู้เข้ารับการฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด หลังได้รับโอกาสจากศาลสั่งคุมประพฤติให้เข้ารับการบำบัดตามมาตรา 56 ประมวลกฎหมายอาญา เธอยอมรับว่ารู้สึกกลัว เพราะจินตนาการไปแล้วว่าค่ายพัฒนาพฤตินิสัยก็คงไม่ต่างอะไรจากเรือนจำและไม่รู้ว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่พอเข้ามาบำบัดฟื้นฟูได้สักระยะได้ทำกิจกรรมตามโปรแกรมฟื้นฟูสมรรถภาพที่ทางค่ายจัดให้ ก็รู้สึกสนุกได้ทำกิจกรรมหลากหลาย ถึงได้รู้ว่าตัวเองมีศักยภาพ โดยเฉพาะการฝึกอบรมอาชีพ เธอรู้สึกภูมิใจในตัวเอง และรู้สึกขอบคุณค่ายแห่งนี้ที่ช่วยให้เธอเป็นพลอยคนใหม่ในเวลาไม่นาน
เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำได้นะ เราก็ไม่เคยคิดที่จะทำด้วยเดี๋ยวนี้เรามายืนขายของให้เราก็ทำได้เนาะ
พลอยยังให้คำมั่นสัญญากับทีมข่าว NBT ด้วยว่าหลังก้าวพ้นศูนย์บำบัดรักษาเธอจะเป็นคนใหม่ที่มีศักยภาพจะไม่กลับไปทำผิดซ้ำและจะนำทักษะการทำทอดมันยึดเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองและครอบครัว
จะกลับไปใช้อีกไหม
ไม่คิดนะคะไม่คิดจะกลับไปใช้เลย ว่าเรารู้ว่าเราแบบทำมาหากินได้แล้วอะ เราไม่ต้องงอแงกับพ่อกับแม่แล้ว หนูออกไปหนูก็คิดว่าหนูจะออกไปค้าขาย ขายของขายอาหารตามสั่ง ขายน้ำปั่นขายเนี่ยทอดมันขายขนม
Skill การดีดกีตาร์ของหนุ่มผู้ต้องหายาเสพติดที่ศาลให้โอกาสสั่งให้เข้ารับการบำบัดแทนการเข้าคุกในฐานะผู้เสพและผู้ค้า หากไม่บอกว่าทักษะทางด้านดนตรีนี้เพิ่งจะมามีตอนอยู่ในค่ายก็คงไม่มีใครเชื่อ แม้ตัวหนุ่มเองซึ่งเขาก็ยอมรับว่าศูนย์พัฒนาพฤตินิสัยลาดหลุมแก้วทำให้รู้ว่าตัวเองมีความสามารถทางด้านดนตรีและมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องใช้ยาส่งผลดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตไม่หมกมุ่นกับสารเสพติดเพราะมีกิจกรรมให้ทำทั้งวัน รวมทั้งมีโปรแกรมแนะแนวอาชีพและให้ฝึกอบรมตามความสนใจ ในกลุ่มเพื่อนของหนุ่มภายในค่ายแห่งนี้มี 19 คนโดยมีถึง 9 คนตั้งใจจะยึดอาชีพช่างตัดผมหลังพ้นระยะเวลาบำบัด ซึ่งก็รวมถึงตัวหนุ่มเองด้วยที่ตั้งใจจะยึดอาชีพนี้หลังมีทักษะติดตัว และจะใช้เพลงและดนตรีบำบัดคลายอารมณ์หลังมุ่งมั่นตั้งใจจะไม่หวนไปเกี่ยวข้องใดๆกับยาเสพติดอีก
มันก็ทำไปเรื่อยๆ เหมือนตอนเช้านี่ตื่นตี 5:30ก็สวดมนต์ทำวัดเช้า แล้วก็ ประมาณ7 โมงก็กินข้าวแล้วก็ ขึ้นเรียนตามปกติเนี่ยครับ มันก็ไม่เบื่อมัน บอกยังไงอะมันเขามีกิจกรรมให้ตลอดนะครับ ระเบียบวินัยวิชาอาชีพ การ ตรงต่อเวลาด้วยครับเขาสอนได้เยอะที่เนี่ยแล้วก็ อะไรความรู้อะไรหลายๆอย่างครับอย่างความรู้เศรษฐกิจพอเพียง อย่าง ยังไงอะแล้วก็การตัดผมวิธีการตัดผมประมาณนี้ครับ
ศูนย์พัฒนาพฤตินิสัยลาดหลุมแก้วตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี สังกัดกระทรวงยุติธรรม เป็นค่ายฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ที่ศาลมีคำสั่งให้คุมประพฤติ และปรับเปลี่ยนพฤตินิสัยไปสู่คนที่มีศักยภาพ ภายใต้ดริปโมเดล โดยจะรับผู้ป่วยเสพยาเข้าบำบัด บ่มเพาะ ส่งต่ออาชีพ รุ่นละไม่เกิน 100 คน ใช้ระยะเวลาฟื้นฟู 60 วัน ให้ผู้หลงผิดกลับไปเป็นคนดีของสังคม หลังดำเนินการมาแล้ว1รุ่น ได้คืนคนดีสู่สังคมไปแล้ว 102 คน ซึ่งพบว่าในจำนวนนี้มีสัดส่วนถึง 70% ไม่กลับไปเสพซ้ำ และแม้จะไม่ได้ทั้ง 100% แต่ตัวเลขนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
จริงๆเราก็อยากให้น้องทุกคนรอดทั้งร้อยแต่มันเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องยอมรับข้อนี้นะคะก็ต้องทำงานก็มันมีใจฟูใจแฟบเวลาทราบผลนะคะก็มองว่าถ้าอยู่ในระดับที่5วันแรกกลับไปใช้ 30% เนี่ยสำหรับผู้ปฏิบัตินะคะ โอเครับได้ก็พยายามที่จะบอกกับครอบครัวเหมือนกันว่าให้ครอบครัวตั้งสติอย่าเพิ่งคาดหวังให้มองว่าการใช้ยาเหมือนเราเป็นหวัดอะ ถ้าวันไหนร่างกายแข็งแรงเชื้อโรคมันก็ไม่เข้ามาเราก็ไม่เป็นหวัด แต่วันไหนถ้าเราอ่อนแอนะคะภูมิคุ้มกันเราไม่ดีเราก็ป่วยได้ก็ต้องพยายามบอกกันอย่างนี้นะคะ แต่ก็ต้องทำมันต่อไปค่ะ
การกลับเข้าสู่วงจรยาเสพติดเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกในยุคที่ผ่านมา และนี่นับว่านโยบาย ยึด หยุด ยา ของรัฐบาลเศรษฐาเดินมาถูกทาง ด้วยความร่วมมือกันของทุกภาคส่วน เพื่อไปสู่เป้าหมายใหญ่ คือยาเสพติดหมดสิ้นไป จากสังคมไทยในอนาคตอันใกล้นี้
นะครับ
ทีมข่าวสังคม NBT
เมื่อกี้เรื่องที่ผมเรียนไปแล้วก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันอย่างเป็นชัดเจน
รายงาน
จัดการกับผู้ค้ายาอย่างเด็ดขาดโดยต้องระบุและกำหนดกรอบระยะเวลาที่จะปราบปรามต้องไม่เกิน 90 วัน